สวัสดีค่ะกลับนะคะมากันเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงกลางคืนนะคะ นี่ขวัญก็ไปเดินมารอบหนึ่งแล้วโอ้โหพูดเลยค่ะว่าเย็นนะคะ เขาเดินจนเป็นตะคริวเลยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็มาอยู่ใน Dubai Expo นะคะภาคกลางคืน อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์นะคะไฮไลท์มากพอสมควรนะคะขวัญอยู่ที่ Dubai Expo นะคะดูไบ ตอนนี้เนี่ย <clears throat> อยู่หน้า pavilion นะคะ ตอนกลางวันพาเดินผ่านละนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเด่นนะคะ เนื่องจากว่าจุดเนี้ยเป็นจุดไฮไลท์อันหนึ่งในงานก็คือเป็น pavilion ของ Kingdom of Saudi Arabia ลงทุนไม่ใช่น้อยคุณผู้ชมนะคะ ได้ข่าวมาว่าหลากหลายร้อยล้าน เฉียดพันล้านกันเลยทีเดียว pavilion นี้นะคะ ด้านในของซาอุดีเนี่ยถือว่าแบบเด็ดมากๆ ถ้าคุณเห็นคนเดินอะ เห็นปะ นี่คนไม่ได้เดินไปเดินมานะ ต่อคิวนะ หางยาวมากนะคะ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะถึงได้เข้าไปข้างในนะคะ ดังนั้นเนี่ย pavilion นี้ถือว่าเป็น pavilion ไฮไลท์นะคะของซาอุดิอาระเบียนะคะแล้วก็เป็นจอใหญ่ เวลามีงานมีอะไรเนี่ยเขาก็จะขึ้นมานะคะขึ้นจอแสดงงานอย่างนี้ประจำนะคะของที่ซาอุดีนะคะ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้นะคะช่วงค่ำเนี้ยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะพาเดินดู2อันที่เป็นไฮไลท์นะคะ คือตอนแรกเนี่ยกินข้าวเสร็จเดินฝั่งนู้นเสร็จนะคะ ก็จะมาเดินฝั่งนี้คุณขาดูดิ เห็นสายๆปะ เข้าแถว นั่นคือเข้าแถว ท่านที่มาคุณต้องเผื่อเวลามากๆนะ คือเดินกลางคืนเนี่ยมันเดินง่ายไม่ร้อนเย็นสบาย แสงสีเสียงเยอะ แต่ มันจะแลกมากับคนเยอะมาก คุณจำได้ไหมคะคลิปแรกที่ขวดไลฟ์ตอนกลางวันนะ ถนนเนี่ยไม่มีคนเลย อย่างที่บอกนะคะ กลางคืนมาเนี่ยโอ้โหแล้ววันนี้วันศุกร์เป็นวันหยุดของอาหรับ นะคะ ทั้งคนพื้นที่นะถ้าเกิดเห็นแบบใส่ดำๆอาบายะเขาเรียกว่าใส่อาบายะนะคะ อันนี้ก็น่าจะคนพื้นที่ส่วนผู้ชายเนี่ยนะคะ ก็จะใส่แบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ นะคะ ก็เป็นถือว่าชุดประจำชาตินะคะ อาหรับก็จะเยอะค่ะวันหยุดนะคะ แต่ถ้าคุณเห็นแบบต่างชาติฝรั่งคือแบบโอ้โหมาจากนานาชาติจริงๆรอบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยกำลังพามาเดินดูจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง แสงแยงตาเข้าไปนะคะ จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของงานนะคะ ซึ่งถ้าท่านไหนมาเนี่ยทริปของครูอัดเนี่ยจะมาลงตั้งแต่ประมาณสักบ่ายนิดๆกินข้าวเสร็จเอาให้เต็มถังเลยนะแล้วเดินพอคุณมาเนี่ยกว่าจะพามาก่อนไฮไลท์ก่อนตอนบ่ายคนจะน้อยก็คือ UAE นะคะ Pavilion หรือว่าจุดแสดง เขาเรียกกันว่าข้อมูลของประเทศ UAE อาหรับเอมิเรตส์นะคะ ก็คือเจ้าภาพนะอลังการอันนี้ได้ข่าวว่าเป็นพันล้านไอ้ทำ Pavilion เนี่ยนะคะเมื่อตอนกลางวันนะคะพามาดูแล้ว แล้วก็บอกแล้วด้วยว่า Pavilion ของ UAE เนี่ยของเจ้าภาพเนี่ยไม่ธรรมดา อันนี้ใครเห็นก่อน คุณเห็นที่มันหุบลงมาไหม อันนี้คือตอนกลางวันมันกางปีกขึ้นไปนะคะ หลังคากางปีกขึ้นไปนะคะ นะคะ กลางคืนก็จะหุบมาอย่างเงี้ยค่ะ และแน่นอนค่ะนะคะ มันก็จะใกล้กับจุดศูนย์กลางของงานนะคะ หลายคนถามว่ากราดเอ้ยคนเยอะแบบนี้แล้วโควิดยังไงนะคะ แล้วการป้องกันเป็นยังไง พอเรา land ถึงสนามบินอ่ะเขาจับ Test and Go ปึ้งนะคะ PCR แปะ QR code แล้วปล่อยออกเลย แล้วก็ไปตรวจผลอีกทีหนึ่งไปสแกนผลนะคะ แต่ว่าก่อนบินก็ต้อง PCR เข้ามานะ ก่อนบินก็ต้อง PCR ก่อน 72 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเนี่ยระดับการติดของคนที่นี่อยู่ที่วันหนึ่งพันกว่าคนอยู่นะคะที่อาหรับเอมิเรตส์นะคะอ่ะ pavilion เจ้าภาพ คุณผู้ชมคือแบบคิวหนามากอ่ะ คือถ้าใครจะมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ขวดมา 3 วันแล้ว ยังเดินไม่ครบ 192 ประเทศ แล้วก็มั่นใจว่าไม่ครบแน่นอน 1 มันเยอะ 2 เมื่อยขานะ เมื่อยขามากๆ โอเค เดี๋ยวพาไปดู ตกกลางคืนนะคะ ก็จะมีโอ้โหระดับการจัดไฟเนี่ยค่อนข้างมากดีใครเดินไม่ไหว คุณขับมอเตอร์ไซค์ไปเลย ท่านที่มากับคณะนะคะขวัญจะจองจักรยานให้ด้วย เดี๋ยวคุณปั่นจักรยานเลย ให้คุณขับมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ ใครที่จะมาดูต้องเผื่อเวลาสำหรับการเข้าแถวเนี่ยค่ะนะถ้าคุณคิดว่าคุณเคยเข้าแถวดรีมเวิลด์นานแค่ไหน อันนี้ไม่ธรรมดา ไอ้ไม้เท้าที่มันนั่งได้นี่ควรเอามามากๆ อันนี้เป็น pavilion ของเจ้าภาพนะคะ UAE อาหรับเอมิเรตส์นั่นเอง มันจะใกล้กับจุดกลางเลยเมื่อตอนกลางวันที่พาเดินดูนะคะ การแสดงเนี่ยยังไม่มี แล้วมันก็ยังไม่มีระบบการเขาเรียกกันว่าระบบแสงสีเสียงใช่ไหมกลางวันเนี่ยนะคะ ดังนั้นน่ะเทคนิคของการมาเดินงาน Dubai Expo เนี่ยนะคะ คือให้มาเดินเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่าย แบบกำลังอร่อยอร่อยเลยแบบสดาสดาเลยเนี่ยก็คือประมาณสักบ่ายสองอย่างเงี้ยค่ะ มาปึ้งบ่ายสองดูเลย ประเทศที่เราสนใจ เพราะคนจะน้อย เดินดูปึ้งอ่ะนั่งไม่เมื่อยหาขนมกินนะคะ ไป pavilion ฟรานซ์เลยค่ะ ฝรั่งเศส โอ้โหครัวซองอร่อยมาก เมื่อกี้ฉันไปมาแล้วนะคะ ไปนั่งสบายๆก่อนพอเริ่ม6 โมงปึ๊กนะคะเขาเริ่มเปิดไฟมันจะเป็นอย่างที่คุณเห็นนี่แหละค่ะ กลางวันตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเป็นแค่หลังคา แต่พอกลางคืนนะถึงเวลานี้นะคะกำลังจะจัดแสดงแล้วงานแสดงนะคะกำลังจะเริ่มยิงตัวเลเซอร์เนี่ยขึ้นไปแสดงบนหลังคานะคะ เป็นเขาเรียกเป็นประวัติศาสตร์ก็ดีนะคะ เรื่องราวต่างๆ ทางประวัติศาสตร์ของ UAE ก็ดี เรื่องเล่าต่างๆนะคะ วัฒนธรรมต่างๆก็ดี โดมเนี่ยนะคะ คือจะบอกว่าตอนมีงานแสดงคือสวยมาก ไม่มั่นใจว่าเราจะอยู่ถูกจังหวะหรือเปล่านะ ถ้าเราอยู่ถูกจังหวะเนี่ย จะมีการยิงพลุ ณจุดนี้ด้วยนะคะ จุดตรงนี้แหละค่ะ ตรงโดมนี้เลยนะคะ นี่เขาก็เริ่มแล้ว ปกติตอนกลางวันนี่ก็จะเป็นแบบหลังคาธรรมดาดูแบบธรรมดามากๆนะคะ แต่พอกลางคืนเนี่ยคนก็จะเริ่มมาแล้ว ไม่ใช่แค่โดมนะ เวลาเขาจะแสดงอะนะคะ ในคณะที่กวาดพามาเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากมาดูงานตามประเทศต่างๆนะคะ ดูสินค้าที่มีการผลิตและส่งตามประเทศต่างๆ แล้วเนี่ยเอามาดูโชว์ด้วย เพราะว่าโชว์หลายงานค่ะไฮไลท์ นะคะ อันนี้เริ่มยิงแสงเริ่ม warm แสงนะคะ แล้วก็จะมีเวทีอยู่ตรงกลาง ตรงกลางก็จะเป็นเวทีค่ะ นะคะ แล้วก็สำหรับอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวกดออกมาก่อนเผื่อจะไม่ได้ยิน สำหรับอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะทางคณะของขวัญน่ะมีการเปิด SIM to Fly มาให้อยู่แล้วนะ เพราะว่าถ้าเราใช้ Wi-Fi ของที่นี่เนี่ย บอกเลยว่าไม่สามารถโทรไลน์ได้ ไม่สามารถโทร Facebook ได้ ข้อความได้อย่างเดียว ส่งรูปได้อย่างเดียวนะคะ ดังนั้นก็ตามนี้ วันนี้นะพามาดูแสงสีเสียงข้างนอกเฉยๆ แต่ถามว่าข้างใน pavilion ตามประเทศต่างๆเนี่ย เมื่อกี้ลองเดินเนี่ยข้อมูลทางการค้าก็ค่อนข้างเยอะ วัฒนธรรมเยอะมาก ถ้าใครอยากไปเที่ยวที่ไหน อย่างสมมติกวาดเนี่ยตั้งใจว่า 2 ปีเนี้ยนะคะจะเก็บนะคะประมาณสัก 50 ประเทศ โอ้โห บินกันมันเลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาดูก่อนว่าประเทศนี้มีอะไรไฮไลท์มีอะไรไฮไลท์มีอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยท่านไหนที่อยาก เห็นข้อมูลทางการค้ามี เห็นวัฒนธรรมมีเยอะมาก สินค้าเด่นแต่ละประเทศมีอยู่แล้ว นะคะ วันนี้พาไปไม่ทันจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากพาไป Global Village นะคะ Global Village เนี่ย ดีมาก ถ้าใครทำธุรกิจอาหารคุณควรมา Global Village มันเป็นการรวมร้านอาหารประมาณ 40 จากประเทศอ่ะโอ้โหคุณจะเห็นวัฒนธรรมอาหารจากแบบเยอะมาก เราไม่ควรมาคืนเดียว Global Village ควรไปสัก2 คืน ไปชิมอ่ะ ไปชิม ไปกิน ไปดู ไปสัมผัสรสชาติอาหารของ 40 ประเทศที่มารวมอ่ะ แล้วร้านค้าสินค้าเยอะมากจาก 40 ประเทศ ดังนั้นเนี่ย อันนี้มาชื่นชมวัฒนธรรม ดูภาพรวมธุรกิจของแต่ละประเทศ แต่ถ้าคุณอยากจับสินค้าจริง ๆ ดูสินค้าแต่ละประเทศ อาหารแต่ละประเทศ คุณต้องไป Global Village นะคะ ไม่รู้วันนี้กว่าจะไปทันหรือเปล่านะ เพราะว่า นี่ยังไม่ออกจาก Dubai Expo เลยนะคะ ให้ข้อมูลนิดนึงก่อน กวาดจัดbusiness trip แบบด่วนมากๆ ก็คือจัดวันที่ 25 จนถึงวันที่ 29 บินมาดูไบค่ะ ถามว่าจัดเองเหรอจริงๆเพื่อนเป็นทัวร์นะ ให้เพื่อนช่วยจัดนะคะแล้วก็เพื่อนกลุ่มนี้เนี่ย จัดเขาเรียกว่าอุมเราะห์กะฮัจญ์นะคะเดินทางมาแถบประเทศซาอุดีอาระเบียเนี่ยหลายสิบปีแล้วค่ะนะคะจัดโดยชารีฟนะคะ1400ก็รู้จักกันแล้วก็มากันบ่อยดังนั้นเนี่ยชารีฟเป็นคนจัดนะคะแล้วขวัญก็เป็นคนบริหารจัดการในเรื่องของการพบพันธมิตรมีใครบ้าง เราเชิญภาครัฐมาค่ะกระทรวงพาณิชย์นะคะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมาบรรยายข้อมูลการค้าระหว่างไทยแล้วก็ UAE ในพอคุณมา land ดูไบปึ้งเช็คอินโรงแรมเข้าห้องสัมมนาเลยค่ะฟังข้อมูลรับทราบข้อมูลก่อนว่า ไทยส่งอะไรมา UAE 5 อันดับในกลุ่มประเทศ Middle East เนี่ยนะคะมีประเทศไหนบ้างที่สั่งของจากไทยเยอะที่สุดส่วนใหญ่เป็นอะไรคุณต้องฟังเพราะเป็นข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ที่เป็นข้อมูลจริงนะคะต่อมาเนี่ยถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะเปิดร้านอาหารที่นี่ขวดพาไปเจอเจ้าของร้านอาหารเจ้าของห้างเลย นะคะเจ้าของห้างเนี่ยเขาก็ทำ ที่บาเรนเดี๋ยวพวกเนี่ยคืนนี้ขวดบินไปบาเรนนะคะทำที่บาเรนทำที่ดูไบทำตลาดน้ำคุณอยากเปิดราคาเท่าไหร่พื้นที่ยังไงค่าแรงยังไงถ้าเราไม่จ้างคนไทยจ้างคนฟิลิปปินส์จริงเหรอถูกกว่าซึ่งบอกเลยว่าจริงร้านอาหารไทยเมื่อสักครู่ขวัญไปอ่ะ ไม่มีพนักงานไทยนะทุกคนเป็นฟิลิปปินส์พูดอังกฤษหมดเลย สำเนียงฟิลิปปินส์เลยดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากเปิดร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นที่ดูไบนะคะหรือว่าที่บาเรนคุณต้องคุยกับพี่โทนี่เวกาดังนั้นนะพี่เวกาเขาจะให้ข้อมูลค่อนข้างดีเป็นคนไทยนะคะก็อยู่ดูไบกับบาเรนมานานเป็นคนพัฒนาพื้นที่จนกลายเป็นห้างเป็นศูนย์กระจายสินค้าค่อนข้างดีเลยนะคะต่อมาเนี่ยถ้าคุณบอกว่าคุณอยากเอาสินค้ามาฝากขายทำยังไงนะคะเราดีลกับไทยซุกเอาไว้นะคะเผื่อคุณไปดูเลยว่าสินค้าเนี้ยมาฝากได้ไหมพี่คิด GP เท่าไหร่การขนส่งเท่าไหร่หรือแม้กระทั่งว่าพี่มี connection ไหมหนูมีสินค้าอันเนี้ยพี่หา agent ของที่ดูไบกับที่บาเรนหน่อยได้ไหมคุณมาพูดคุยเลยเพราะว่าวันแรกพอมา land ที่ดูไบใช่ไหมคุณบินเช้า คุณมาถึงบ่ายดูไบเข้าห้องสัมมนา คุยกันคุยธุระก่อนนะคะพอคุยธุระห้องสัมมนากับกระทรวงพาณิชย์เสร็จปึ้งคุณเดินทางมาอีกที่หนึ่งมาคุยเลยว่าสินค้าเป็นยังไงหน้าร้านเป็นยังไงคุยไปเลย นะคะเอาให้ได้ไปเลยเอาจริงๆอะ ขวดพาแม่มาแม่ยังจะมาเปิดร้านอาหารที่ดูไบกับที่บาเรนเลยนะคะดังนั้นเนี่ยคำว่า business trip เนี่ยไม่ต้องจัดให้ใครหรอกค่ะแค่ที่บ้านขวดเนี่ยก็โอ้โหนะคะเตรียมตังมาแล้วนะคุณนายแม่กำตังมาลงทุนแล้วนะคะดังนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะคะถ้าเกิดใครจะมาเปิดร้านอาหารก็มาจอยด้วยกันนะคะ อ่ะมีต่อ ถามว่าเรื่องไงต่อวันแรกก็จบไปแล้วค่ะก็ค่อนข้างหนักในเรื่องของการให้ข้อมูลเพราะคุณต้องมีข้อมูลก่อนก่อนคุณจะเดินพอวันที่2เนี่ยนะคะเรามาเดินงาน Dubai Expo นะคะงาน Dubai Expo เนี่ยจริงๆน่าจะมาหลังเที่ยงนะคะตอนเช้าน่ะพาคุณไปเดินห้างก่อนห้างที่มีสินค้าไทยวางขายมีอะไรไปดูห้างที่มีสินค้าไทยวางขายแล้วอาหรับเดินนะคะเขาจัด shelf ยังไงเขามีอะไรวางขายคุณต้องดู เสร็จแล้วเนี่ยพอคุณดูเสร็จปุ๊บตอนบ่ายคุณมา Dubai Expo ซึ่งครูอาจเนี่ยจะต้อง brief คุณก่อนให้แผนที่คุณก่อนล่วงหน้าโหลดแอปพลิเคชันก่อนถ้านั่ง 50 นาทีก็ถึงละ จากดูไบก็นั่งมา 50 นาทีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยจุด Dubai Expo ถือว่าอยู่นอกเมือง และอยู่ระหว่างดูไบกับอาบูดาบีนะคะ ดังนั้นเนี่ยในวันที่2เนี่ยเราจะค่อนข้างใช้เวลากับที่ Dubai Expo ค่อนข้างมากนะคะ ก็จะมีการแบ่งโซน มีทีมเดินนำนะคะขวัญก็จะมีทีมน้องๆนะคะที่อยู่ดูไบ ก็จะคอยนำและทีมน้องๆที่มาจากเมืองไทยที่มาก่อนมาดูงานก่อนก็จะคอยนำแต่ละท่านเหมือนกันใครอยากเดินเองเดินใครอยากมีคนนำได้นะคะ แบ่งเป็นกลุ่มๆไปนั่นเองนะคะ วันที่3นะคะ เราจะเรียกกันว่า ดูไบ city tour เลย คุณต้องมานะคะ สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของโลก ตึก 7 ชั้นแบบไม่มีเสา ที่มีอักขระตัวอักษรอาหรับล้อม ตึก 7 ชั้นไม่มีเสานะคะ ออกแบบเป็นรูปดวงตาสวยมาก มันเรียกว่าดูไบ Future ดูไบ Museum Future นะคะ เดี๋ยวขวัญให้ดูรูปสักหน่อยหนึ่งคือแบบ สวยมากจริงๆนะคะ <coughs> ตะโกนอะแสบคอเลยดิฉันไม่ได้เป็นโควิดนะคุณดิฉันตรวจทุก3วันเลย เดินทางเยอะต้องตรวจบ่อยมากๆนะคะ อัด วัคซีนอย่างเยอะจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณไปนะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูนะคะดูไบ นี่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  อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้อันนี้อันนี้อยู่ในแผนนะคะ ดังนั้นอ่ะวันที่3เนี่ยนะคะ จะพาคุณไปดูไฮไลท์ก่อน อะไรที่ดูไบเขาสร้างเอาไว้เอาหลักๆก่อนไล่จากอันใหม่ไปก่อนนะคะ ตัว Museum Future ต้องไปนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่า7ชั้นมีอะไรบ้าง เขาเอาสัตว์อะค่ะเขาเรียกว่าแช่ไว้เป็นขวดไหขวดโหลเป็นพันๆขวดอะคุณ เป็นแบบคุณเข้าไปเหมือนคุณไปในอวกาศอะมันเป็นเรื่องของอนาคตหมด มันเป็น Museum Future of Dubai อะนะคะ อันนี้ต้องไป แล้วไปถ่ายรูปที่ดูไบเฟรม คือครึ่งวันเช้าอะเก็บเขาเรียกว่าเก็บไฮไลท์อะนะ ไปดูเขาเรียกว่าถมทะเลอะ ทำเป็นปาล์มเนี่ยนะคะ เป็นยังไง ครึ่งวันน่ะเราไปเก็บไฮไลท์ และอีกครึ่งวันมาดูไบเมืองทะเลทราย เราไม่ลุยทะเลทรายไม่ได้ครูอัดเล่นกีฬา extreme ทั้งหมดทุกอย่าง เดี๋ยววันที่ไปเนี่ยก็จะไปเล่น sandboard ด้วย นะคะ sandboard ก็คือเหมือนสโนว์บอร์ดอะแต่ได้เล่นบนทะเลทรายใครอยากขี่อูฐขี่ใครอยากนั่งรถจี๊ปอย่างเดียวได้ใครอยากถ่ายรูปได้ เราไปทริปทะเลทราย เราเรียกกันว่า Desert Safari นะคะ มาดูไบคุณต้องไปทะเลทราย เอาพูดตรงๆ มันเป็นไฮไลท์ ไม่ว่ามันจะแพงแค่ไหน ดิฉันยัดเข้าไปให้ได้ โอเคไหมคะ ดังนั้นวันที่ 3 เราเป็น city tour ดูไบเอาให้ฉ่ำใจ อันนี้มีช้อปปิ้งด้วยนะ มีช้อปปิ้งด้วย ช้อปปิ้งห้างที่ใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลกนะคะดูไบมอลล์นะคะ ขวดไปมาแล้ว บัตรเครดิตบางเลยนะคะ บัตรเครดิตบางมากๆหรือรวมแบรนด์เนมทั่วโลกมาอยู่ที่นี่ มั่นใจว่าทั่วโลกจริงๆนะคะ แบรนด์เนมเลยนะคะ ดังนั้นในวันที่3 city tour ดูไบมันมากๆ วันที่ 4 นั่งรถออกจากดูไบไปสักชั่วโมงนิดๆชั่วโมง 20 นาที ไปอาบูดาบี เมืองหลวง แล้วไปมัสยิดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก อันดับ 1 อันดับ 2 อยู่ที่ซาอุดิอาระเบียค่ะนะคะ ที่เอาไว้มุสลิมเราเนี่ยไปทำแสวงบุญ อันดับ 3 คือที่ UAE อาบูดาบีที่นี่ เป็นสีขาว แล้วทำด้วยแบบหินแกรนิตทองคือแบบคุณ ถ้าใครมารบกวนหาชุดสีสีมาเลย แจ่มมากๆ จริงๆกว่าเดี๋ยวคุณดูว่าดิฉันไปฉันใส่สีอะไร แข่งกันสุดฤทธิ์นะคะดังนั้นเนี่ย วันที่ 4 เนี่ยนะคะ เราก็ ไปเยี่ยมชมอาบูดาบี ไปดูสิ่งที่ดูไบสร้าง ไปดูวัฒนธรรมการกินสินค้าที่ขายมีอะไรที่ฉันอยู่เมืองไทยมาขายได้อีกไหมนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันที่ 4 จะเป็น city tour อาบูดาบีเต็มๆนะคะ ทั้งเที่ยวทั้งช็อปและไปดูสินค้าที่ขาย วันที่ 5 ค่ะ วันที่ 3 วันที่ 5 ของทัวร์เนี่ยก็คือจะจบวันที่ 29 ตื่นเช้ามานะคะ ไปสนามบินค่ะ ครูอัดเลือก flight บินเช้า เพราะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเราออกแบบทัวร์เหมือน ออกแบบให้คนที่เรารักเลยพูดจนคันปากมากคือแม่ดิฉันมาด้วยทริปนี้แม่ครูอัดมาคือจริง ๆอ่ะทริปนี้มันเกิดจากแม่จะมา แล้วไม่รู้จะพาแม่ไปเที่ยวไหน จัด business trip เลยละกัน แล้วก็เอาคนใกล้ๆตัวในแฟนเพจไปด้วยกันสักแค่ 20 คนเอง สูงสุด 25 นะคะ เพราะบัสหนึ่งมันจุได้ 40 แต่ขวัญไม่อยากให้แน่น เอาแค่ 20 พอ อย่างเงี้ย รวมคนในครอบครัวกันอีก5คนก็พอละนะคะ ดังนั้นเนี่ย วันที่ 5 เราบินเช้าค่ะ เราบินกลับไทยถึงไทยบ่ายๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณได้ยินคือบินออกจากไทยเช้ามาถึงบ่าย เข้าสัมมนา เดินช้อปปิ้งถูกไหมวันกลับเนี่ยก็บินเช้าคือคุณนอนให้เต็มที่เลย ดังนั้นเนี่ยการทริปเนี้ยนอนที่ดูไบ4 คืนเต็ม นะคะนอนติดกับรถไฟฟ้าเลย ถ้าคืนจบทริปแล้ว3 ทุ่มคุณอยากออกไปข้างนอกไปด้วยกัน เพราะว่าหลายอย่างที่ดูไบปิดตี 2งานแสดงปิดเที่ยงคืน ห้างบางวันปิดตี 2ไปด้วยกัน นะคะขวดนี้บางวันเนี่ยกลางวันมันร้อนไงนะกลางวัน 30 องศา 34 ขวดไม่ออกเลยนะ ออกนี่คือ4 โมงเย็นนะ แล้วกลับนึงตี 1นะคะ ดังนั้นเนี่ยวิถีมันเปลี่ยนหลายอย่างนะคะก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการให้ข้อมูลครั้งนี้นะคะเผื่อถ้าสนใจมาลงตลาดดูไบ ปีนี้ขวัญจัดทริป Business Trip ในกลุ่ม Middle East ทั้งหมด 5 เส้นทางนะคะ ก็ดูไบเป็นเส้นทางแรกนะคะ ก็เปิดแล้วเรียบร้อยนะคะกระชั้นชิดพอสมควรบิน 25 ปิดทริป 20 แล้วตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านที่สนใจลองพิจารณาวันที่ว่างดู 25 ถึง 29 29 คือถึงไทยบ่ายๆนะคะ 25 บินเช้าตรู่นะ เมื่อกี้บอกว่ามี 5 เส้นทางก็จะมีดูไบที่นี่ แล้วปีนี้จัดแค่ครั้งเดียวเพราะไฮไลท์คืองานนี้นะคะ แล้วทริปที่2เนี่ยแน่นอนค่ะ ตอนนี้ประเทศไทยไปจับพันธมิตรกันกับซาอุดิอาระเบีย แล้วกวดก็มีโอกาสได้ไปซาอุดีค่อนข้างบ่อย ดังนั้นเนี่ยซาอุดี business trip ไปพบปะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการไปทำธุรกิจที่ซาอุดีเนี่ยเปิดปลายเดือนพฤษภา นะคะ เราไปตะลุยซาอุดิอาระเบียกัน ปกติการไปซาอุดีจะค่อนข้างยากนะ คนไทยไปเนี่ยเฉพาะคนไทยนะคะวีซ่าจะเป็นวีซ่าอุมเราะห์วีซ่าฮัจญ์นั่นหมายความว่าคุณต้องไปแสวงบุญ ส่วนใหญ่เป็นไทยมุสลิมที่ไปนะคะก็มีโอกาสได้ไปอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งอยู่นะคะ แล้วพอครั้งนี้เมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณ ซาอุดีประกาศว่าคนไทยสามารถทำวีซ่าท่องเที่ยวได้ ซึ่งเพิ่งประกาศวันที่ 8 พวกเราทางทีมรีบจัดทริปประสานงานพันธมิตรซาอุดีทันทีนะคะ ประสานงานก็ไปที่กระทรวงพาณิชย์นะคะสำนักงานส่งเสริมข้อมูลระหว่างประเทศทันที ดังนั้นพฤษภาปลายเดือน นะคะ ก็จะมีทริปซาอุดีเกิดขึ้น ถ้าไหนที่อยากไปดูซาอุเป็นยังไงกำลังการซื้อดีมากเป็นยังไง ตลาดเป็นยังไง <coughs> น้ำจิ้ม ต้องการมาก วิตามินต้องการมาก น้ำผลไม้ สิ่งของที่เป็นการชงต้องการมากๆซาอุดีชอบซื้อของแพงนะคะ ราคาของซาอุดีแพงกว่าของไทยแบบเกือบเท่านะคะแบบสมมติเราซื้อของวสันต์ปกติละ800อยู่ซาอุ 1,600 นะ โอ้ขวัญมาอยู่นี่ 2-3 เดือนนี่ของหมดนะซื้อใหม่นี่ แพงกว่าหลายเท่าเลยนะคะ แล้ว <coughs> พฤษภาเนี่ยมีไปซาอุดีค่ะ มิถุนาเนี่ยจะไปควบนะคะ ระหว่างจอร์แดนกับบาเรนนะคะจอร์แดนน่าสนใจนะคะ ค่าเงินดีมาก ค่าเงินแพงสินค้าแพง ขายของแพง เฮ้ยจอร์แดนคือขายของแพงได้ บาเรนขายของแพงมากนะคะ ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ย มิถุนาน่าจะเป็นจอร์แดน บาเรนคู่กันบินข้ามเลย แล้วพาไปเที่ยวด้วยครูอัดไป paragliding อ่ะ paragliding ก็คือที่จอร์แดนนะคือสวยมาก จอร์แดนเนี่ยมันมีภูเขา ที่มีความยาวอ่ะทอดมาตั้งแต่รัสเซีย จอร์แดน แล้วก็อีกประเทศหนึ่งจำชื่อข้างล่างได้แล้วนะคะ อาเซบาจันอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วภูเขาเนี่ยมันสวยระดับแบบ เทือกเขาเอลเลยแบบโอ้โหแบบสวยมากอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพาไปเที่ยวด้วยนะทริปจอร์แดน บาเรน มีไปเที่ยวใครอยาก paragliding คือล่อนล่มอ่ะล่มล่อนอ่ะโอ้โหสนุกมากไปมาแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็อีก2ประเทศนะคะ ก็จะเป็นทริปตุรกีนะคะ ตุรกีเนี่ยก็เที่ยวครึ่งหนึ่ง พาดูธุรกิจครึ่งหนึ่งแล้วก็สุดท้ายปลายปีจริงๆ น่าจะจบที่อียิปต์นะคะก็ไปอยู่อียิปต์มาหลัก10วันเหมือนกัน อียิปต์เนี่ยนำเข้าสินค้าจากไทยติดอันดับ3นะคะ เมื่อเทียบกับในกลุ่ม Middle East ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์นะคะสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยในการท่องเที่ยวเดินทางของครูอัดเนี่ยเที่ยวไปเที่ยวมาเจอคนนั้นเจอคนนี้คนนู้นแนะนำคนนั้นคนนู้นแนะนำคนนี้โอ้โหจนรู้สึกว่าเสียดาย connection เสียดายข้อมูลน่ะถ้าเราไปด้วยกันได้ ก็อยากให้คุณจัดเวลาไปด้วยกัน ทั้งหมด 5 เส้นทางในปีนี้ หากเมื่อไหร่ก็ตามคุณคิดถึง Business Trip ในกลุ่ม Middle East บัญชีอย่างง่ายจะคอย support อีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เดี๋ยวพามาดูไป อันนี้เริ่มการแสดงแล้วค่ะ อันนี้คือ warm ก่อนตอนนี้เพิ่งทุ่มหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เขาเพิ่งละหมาดไปตอน6:30นะคะ ก็จะรอคนละหมาดอะไรก่อน เพราะเมื่อกี้ตรงมุสลาที่ละหมาดคนเยอะมากกว่าเพิ่งออกมา แล้วก็ <coughs> เริ่มมาแล้วเห็นปะคะ อันนี้เริ่มยิงเลเซอร์แล้วค่ะ กลางวันเป็นหลังคาธรรมดานะคะ กลางคืนยิงเลเซอร์แสดงแล้ว แล้วเดี๋ยวตรงลานการแสดงนี่คือแบบ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว วันนี้วันศุกร์ค่ะ อาหรับวันหยุดด้วย อาหรับจะเยอะ คุณมาแล้วคุณแยกออกเลยในอาหรับในต่างชาติอะจริงๆกลับไปดูไปดูไปดู ไปดูไปดูไปดู อันนั้นค่ะ อันนั้นโชว์โดรน อันนั้นเป็นเวที เดี๋ยวกลางคืนมีการแสดง มีเหมือนละครเวที มีการแสดงใหญ่มาก นี่ถ้าเราจังหวะดีเราจะอยู่ทันดูพลุทันที ไม่รู้จะยิงกี่โมง สวยมากสวยมากนะคะ สวยมากแล้วก็ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปไลฟ์นะคะใน pavilion ของเจ้าภาพ UAE แต่ว่าไม่สามารถยืนรอ เข้าคิวได้ เพราะเดี๋ยวขวดมีบิน5 ทุ่ม นะคะ โอเค แล้วก็ Thailand Pavilion ก็คนยาวเป็นหนอนเลย นะไม่สามารถแพ้เข้าไปได้เหมือนกัน โอเคนะคะ ถ้าไหนที่สงสัย เอ๊ะ แล้วฉีดวัคซีนต้องกี่เข็มก่อนเข้าถามทีมงานได้นะคะ แล้วก็ ดูไบจะมาอีกไหมนู้นเลยคุณพี่ปีหน้า เพราะว่าดูไบปีนี้ลงแค่ทริปเดียว แล้วก็แต่ถ้าซาอุดีปีนี้ลง2ทริปนะคะ อยู่ไทยน้อยมากค่ะ เดี๋ยวกลับไปเมษาไปปิดงบ พฤษภาปิดเสร็จปุ๊บบินเลยนะคะ ก็อยู่ไทยแค่เมษาพฤษภา แล้วก็มาอยู่อีกทีหนึ่งก็ธันวาเลย นะคะ กันนั้นก็ให้ข้อมูลตามนี้มาดูสักนิดนึงก่อนกว่าจะออกแล้ว งาน Dubai Expo เนี่ยนะ มีเพลงประจำด้วยนะ ซึ่งเป็นเพลงที่เขาเปิดอยู่ด้วยล่ะค่ะ ขั้นที่มาต้องแต่งตัวสบายมากๆอ่ะ โดยเฉพาะรองเท้าต้องเป็นรองเท้าคู่ใจ ที่ใส่เดินได้ง่าย แต่ถ้าท่านไหนเดินไม่ไหวต้องแจ้ง เพราะเดี๋ยวเตรียมรถให้นะคะ เตรียมจักรยานให้อย่างแก๊งเราเนี่ย เราเตรียมจักรยานให้ปั่นเลย เพราะเดินมันไม่หนำใจปั่นจักรยานเลย แต่จากการล็อกจักรยานเอาไว้ให้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอีกนะข้อมูล ไม่มีแล้วนะคะ นี่ขวัญก็กำลังเดินออกคนเยอะมากแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าคนเยอะอย่างเงี้ยต้องใส่แมสละ โอเค ตอนนี้นี่ก็ไม่ค่อยได้อยู่ไทยนะคะ แล้วก็สัมมนาสดก็งดเลย เพราะเมืองไทยก็ เรื่องของการเว้นระยะยังคงมีอยู่นะคะ ยังไม่เปิดประเทศเต็ม steam เหมือนดูไบนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กวาดไปบาเรน แล้วก็ไปคุยธุระเพื่อเตรียมทำทริป แล้วก็ไปตุรกี ไปเตรียมทำทริปเหมือนกันนะคะ จะกลับมาดูไบมารอคณะอีกทีนู้นก็ 20 เลย นะคะ ก็เดี๋ยวหวังว่านะคะท่านไหนที่สนใจ พักก่อน เดี๋ยวท่านไหนที่สนใจนะคะ inbox สอบถามข้อมูลในเรื่องของ Business Trip ดูไบได้นะคะ อยากพาเดินมากกว่านี้เหมือนกัน แต่ว่า เดี๋ยวสัญญาณเน็ตจะหลุดแล้ว ถ้าเราเดินออกจากตรงกลางไปนะคะงั้นก็เดี๋ยวพบกันที่ดูไบ บ๊ายบายค่ะ